ก็อันนี้เป็นสิ่งที่น่าชมและน่าอนุโมทนาเพราะไปไปถึงจุดหนึ่งปั๊บเนี่ยพัฒนาทางวัตถุไปคนพบว่าวัตถุมีมากขึ้นมากขึ้นอะไรอะไรก็มี iPod ก็มี iPad ก็มี iPhone ก็มี หรือว่าทีวีทีวีตู้เย็นอะไรต่างๆนี่ก็มีกันแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นชีวิตมันจะสุขขึ้นมาเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มีแต่ความสับสนวุ่นวายถึงจุดหนึ่งคนเริ่มกลับมาถึงเรื่องจิตใจ
ครับ
ค่ะ
เลยเกิดเป็น spiritual boom
อืม
คือการบูมศึกษาเรื่องของจิตใจเนี่ยนั่นเป็นอย่างนั้นแล้วมาพบว่าคำตอบจริงๆมาอยู่ที่พระพุทธศาสนา
อืม ค่ะ อืม
มีหนำซ้ำนะคนที่เลิศทางด้านวิทยาศาสตร์อย่างนักฟิสิกส์อันดับเลิศของโลกนี่เชี่ยวชาญเรื่องควอนตัมฟิสิกส์มากๆเขาก็พบว่ายิ่งศึกษาไปศึกษาไปเนี่ยบอกเหมือนคำสอนในพระพุทธศาสนาเลย
อื้อฮือ
อืม
แต่ก่อนคนเคยคิดว่าวิทยาศาสตร์คือคำตอบทุกอย่าง
ครับ
ค่ะ
ทุกอย่างหนึ่งบวกหนึ่งต้องเป็นสอง สองบวกสองต้องเป็นสี่ทุกอย่างตอบได้ด้วยวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์คือความถูกต้องเที่ยงธรรมจริงแท้แน่นอนมีความมั่นใจวิทยาศาสตร์อย่างนั้นแต่ปรากฏว่านักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกจริงๆนะที่เลิศจริงๆเนี่ยเจาะลึกเข้าไปลึกเข้าไปพบว่าพบแต่ความไม่แน่นอน
ค่ะ อืม
แค่จะบอกว่าเอ๊ะอิเล็กตรอนอยู่ตรงไหนเนี่ย
ครับ
ตอบไม่ได้เพราะอิเล็กตรอนมันมีทั้งลักษณะแสดงตัวเป็นจุดก็ได้แสดงตัวเป็นพลังงานก็ได้
อืม
เป็นพลังก็ได้นะแสดงตัวเป็นคลื่นก็ได้
ค่ะ อ๋อ
จะหาว่าอิเล็กตรอนอยู่ตรงไหนแน่ๆเนี่ยเรานึกว่าเอากล้องจุลทรรศน์กำลังขยายสูงมาส่องต้องเห็นแน่มันวิ่ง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 อยู่พบว่าทุกอย่างในโมเดลในความคิดของเรามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย
อืม
ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงระหว่างมวลสารและพลังงานและคลื่นพลังเนี่ยซึ่งหาอะไรที่มันแน่นอนไม่ได้
ครับ
ค่ะ
กับตรงที่พระพุทธเจ้าบอกว่าทุกอย่างเป็นอนิจจัง
อืม
อืม
มีการเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงแท้แน่นอนอยู่เลยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตลอดแต่เราเห็นคงตัวอยู่ในสภาวะต่างๆเป็นตึกรามบ้านช่องเพราะมันมีสันตติคือความสืบต่อเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ
มองที่อนุภาคตัวเดียวตอบอะไรไม่ได้เลยต้องมองเป็นกลุ่มแล้วว่าเป็นความน่าจะเป็นเท่านั้นเอง
ครับ
พอถึงจุดหนึ่งปั๊บนักฟิสิกส์เหล่านี้บอกว่านี่ถ้าเอาสิ่งที่เราเองเจอทั้งหมดไปบอกให้โลกรู้หมดเลยนะชาวโลกเขาคงคิดว่านักฟิสิกส์เป็นนักไสยศาสตร์ไปแน่ๆเลยมันเจออะไรก็ไม่รู้ที่ฟังรู้แล้วลึกลับอะไรต่างๆไปอย่างนั้น
<chuckles> ค่ะ
แต่ว่าเขาเองพบว่ามันจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะเขาก็เริ่มหาว่าเอ๊ะมันยังไงมาพบว่าเอ๊ะมันสอดคล้องคำสอนในพระพุทธศาสนาจึงเกิดกระแสความตื่นตัวศึกษาพุทธศาสนาในหมู่คนที่เป็นคนระดับครีมของโลกเลยเนี่ย
อืม
ครับ
ค่ะ
เก่งมากๆของโลกมายอมรับพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โหเลิศจริงๆนะท่านรู้ได้ไงเนี่ยแสดงว่านั่งสมาธิมันต้องมีผลต่อญาณทัศนะไปรู้ไปเห็นสิ่งนี้ได้จริงๆแน่ๆเลย
ค่ะ ค่ะ
การยอมรับนับถือคำสอนพุทธศาสนามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นั่นเป็นอย่างนั้น
หมายถึงเขาประจักษ์เชื่อแล้วก็เดินเข้ามาศึกษาเพิ่มเติมหรือว่ายังไง
อืม
เจริญพร
ครับ
ยิ่งศึกษาก็ยิ่งพบว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย ไม่เฉพาะเรื่องฟิสิกส์อย่างเดียวนะ
ครับ
เรื่องชีวิตมันใช้ได้
อืม
อืม
ศึกษาปฏิบัติสมาธิแล้วจิตใจสงบแล้วมีความสุข แล้วยิ่งศึกษาลึกไปถึงอภิปรัชญาเรื่องลึกๆพบว่าสิ่งที่เขาศึกษาค้นคว้าอยู่เนี่ยมันสอดคล้องคำสอนในพุทธศาสนาเขาเลยเกิดความมั่นใจว่าจะรู้อย่างนี้ได้แสดงพระพุทธเจ้าพระองค์ต้องตรัสรู้และรู้จริง
ค่ะ
อืม
ๆไม่งั้นสองพัน
อืม
กว่าปีที่แล้วจะรู้ได้ยังไงอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
วิทยาศาสตร์ปัจจุบันยังเพิ่งอนุบาลอยู่เลยพระพุทธเจ้าไปถึงนู่นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ปริญญาเอกไปแล้วเนี่ยวิทยาศาสตร์ยังอนุบาลอยู่กำลังคำทางอยู่
ค่ะ
อืม
มาเดินตามทางที่พระพุทธเจ้าพระองค์เดินผ่านไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะร่มเย็นแล้วก็ปลอดภัยกว่า
อืม ค่ะ
เจริญพร
คำสอนของพระพุทธเจ้าที่มีการสืบทอดมาโดยพระสงฆ์เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มาเป็นครูที่สอนด้วย มีคนเคยพูดเอาไว้ค่ะว่า ครูเนี่ยก็เปรียบเหมือนเป็นพระโพธิสัตว์เหมือนกัน ดำเนินรอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นเดียวกัน ตรงนี้ค่ะก็เลยอยากจะเรียนถามพระอาจารย์ค่ะว่า จริงๆแล้วคุณครูเนี่ยถือว่าเป็นอาชีพของพระโพธิสัตว์ได้เลย
เจริญพร คือศัพท์พระโพธิสัตว์ต้องเข้าใจก่อนว่าหมายถึงผู้ที่ปรารถนาโพธิธรรมคือปรารถนาพุทธภูมิอ่ะถ้าตั้งใจว่าจะเป็นพุทธเจ้าต่อไปอันนี้เป็นพระโพธิสัตว์แต่เริ่มต้นเนี่ยตั้งแล้วอาจจะล้มก็ได้นะวันนี้ตั้งวันนี้เลิกก็ได้ยังไม่แน่นอน
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
จนกว่าจะสร้างบารมีนานๆหลายภพหลายชาติยาวนานมาก
ค่ะ
จนบุญบารมีหนักแน่นเพียงพอได้รับพุทธพยากรณ์จากพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งว่า บุคคลผู้นี้ อนาคตเป็นพุทธเจ้าแน่ตรัสรู้แน่
อืม
ถึงจะเรียกว่านิยตโพธิสัตว์
ค่ะ
เที่ยงแท้แน่นอนที่ตรัสรู้ธรรมเป็นพุทธเจ้าต่อไป นี่ต้องเข้าใจโพธิสัตว์หมายถึงอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นการเปรียบครูเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยอยากจะให้แยกจากกัน
ค่ะ
อืม
ก็ครูเป็นผู้ที่มีเมตตาต่อศิษย์มากงี้โอเค
อืมค่ะ
แต่ไม่อยากให้ใช้คำโพธิสัตว์เลยเพราะว่าเดี๋ยวความหมายมันจะมันจะแปลงไป
เปลี่ยนไป
จะเปลี่ยนไป
อืม
ค่ะ
ถ้าคุณครูผู้นั้นเนี่ยสอนไปด้วยมีเมตตาต่อศิษย์ด้วยแล้วตั้งใจอนาคตสร้างบารมีแล้วอยากจะเป็นพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งอันนี้ได้ใช้คำนี้ได้
อ๋อ ค่ะ
ตัวชี้ขาดว่าเป็นพระโพธิสัตว์หรือไม่อยู่ที่ว่าปรารถนาพุทธภูมิหรือเปล่า
อืม
ถ้าปรารถนาพุทธภูมิคือปรารถนาตั้งใจเป็นพุทธเจ้าต่อไป
ค่ะ
ไม่อยากจะเป็นพระอรหันต์ธรรมดาจะสร้างบารมีให้นานๆเต็มที่เป็นพุทธเจ้าจะได้โปรดสรรพสัตว์ได้เยอะๆเนี่ย
อืม
ถ้าอย่างนี้แล้วก็ถึงจะเรียกว่าโพธิสัตว์
ครับ
ค่ะ
ส่วนคุณครูที่มีเมตตาก็ถือว่ามีคุณูปการต่อศิษย์มาก
ค่ะ
แต่จะมากอย่างนั้นได้นะต้องทำหน้าที่ครูให้ครบทั้งสองอย่าง คือแนะด้วยนำด้วย ในส่วนแนะคือให้ความรู้เนี่ย
ค่ะ
คุณครูต้องพยายามหาความรู้ตัวเองให้เยอะๆไม่ใช่ว่าเรียนจบมหาวิทยาลัยมาแล้วก็ความรู้อยู่แค่นั้น
ครับ อืม
ทำชีตประกอบการสอนมาเสร็จเรียบร้อยก็ใช้สอนมาสามสิบปีไม่เคยเปลี่ยนเลยอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ
ต้องตามความรู้ใหม่ๆเสมอแล้วก็ตั้งใจให้ความรู้ที่ดีที่สุด ให้กับศิษย์
อืม
ตัวเองต้องมีความรู้แล้วต้องมีทักษะการถ่ายทอด
ครับ
ค่ะ
พัฒนาสอนไงให้ลูกศิษย์เข้าใจ หาวิธีการพัฒนาปรับปรุงลูกศิษย์คนไหนเรียนกับเราแล้วจะได้ความรู้ที่ดีที่สุดไป
อ
อืม
อย่างเข้าใจด้วย
ืม
ไม่ใช่คุณครูเก่งแต่ว่าสอนลูกศิษย์ไม่รู้เรื่องเลยก็ไม่ได้นะ
ครับ
ค่ะ
ต้องมีทั้งความรู้และทักษะการถ่ายทอดนี่คือส่วนของแนะ ในส่วนของนำคือคุณครูต้องปฏิบัติตัวเป็นคนดีเป็นแบบอย่างให้ศิษย์ได้ด้วย
ครับ
ค่ะ
ถ้าได้อย่างนี้เมื่อไหร่นะศิษย์เนี่ยถือว่าเป็นโชคเป็นบุญมหาศาลไปกราบท่านซะดีๆท่านมีพระคุณกับเราอย่างเหลือล้นเนี่ย
ค่ะ
นี่เป็นอย่างนี้
อืม
ครูที่สมบูรณ์ต้องมีทั้งแนะแล้วมีทั้งนำเจริญพร
ก็นำ อืม
อย่างครูพระล่ะครับพระอาจารย์ครับ อย่างที่พระอาจารย์ได้ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่บอกว่าผู้ที่เป็นเลิศในด้านสาขาวิชาชีพต่างๆพิสูจน์ความจริงมาแล้วเนี่ย แต่ว่ามาทึ่งแล้วก็ยอมรับในหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตล่ะครับ ถ้าเกิดว่ารอให้คนต่างๆเหล่านี้ประจักษ์แล้วก็เดินเข้ามาศึกษาเพิ่มเติมเนี่ย มี มี มีในส่วนของตรงข้ามไหมครับที่เราจะเอานำหลักธรรมตรงนี้เชิงรุกออกไปเพื่อที่จะเปิดใจให้สำหรับทุกคนที่ยังงงๆกันอยู่ในสังคมยุคปัจจุบันให้หันมาสนใจมากขึ้นนะ
เจริญพรก็ที่ว่าเราเองมานั่งคุยกันข้อคิดรอบตัวนี่ก็เป็นรูปแบบอันหนึ่งว่า
ครับ
ค่ะ
เอาธรรมะไปสู่ทุกบ้าน
อืม
ค่ะ
ไปสู่สังคมให้สังคมเห็นว่าบางคนยังไม่ทราบว่าสิ่งที่เขาแสวงหาชีวิตจริงๆแล้วธรรมะพุทธเจ้าให้คำตอบก็ได้
ครับ
ค่ะ
เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตได้ทำให้ชีวิตมีความสุขขึ้นได้ ให้เขาทราบ เราต้องยอมรับความจริงนี้อย่างนะ ว่าหลังจากสมัยประมาณสักรห้ารหกเนี่ยแล้วระบบการศึกษากับวัดแยกกันมาปั๊บ
ครับ
ผลคือภาพของวัดที่เป็นแหล่งรวมผู้ทรงภูมิความรู้ในสังคมเนี่ยภาพนี้ค่อยๆเลือนไป
อืม
ทำให้คนที่มีการศึกษาสมัยใหม่จำนวนไม่น้อยเลยที่เวลามองพระ ก็ให้ความเคารพในฐานะท่านเป็นพระภิกษุผู้ปฏิบัติธรรมแต่ความยอมรับว่าท่านมีภูมิความรู้สูงกว่าเนี่ยบางทีตรงนี้ชักไม่แน่นะ
ค่ะ
อืม
อืม
โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องทั่วๆไปรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองเรียนสูงกว่าตัวเองรู้มากกว่า
ค่ะ
เรามองว่าประเทศไทยมีพระประมาณ สามแสน รูปเนี่ยถามว่าพระภิกษุที่สามารถสอนแล้วก็คนยอมรับเลยเนี่ยมีสักกี่องค์
อืม
อืม
เราจะพบว่าไม่มาก
ครับ
ถ้าเทียบกับพระทั้งหมด
ค่ะ
แล้วพระไม่น้อยเลยเจ้าว่าที่ท่านหลวงปู่หลวงตาอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะ ท่านงงๆนะว่าเอ๊ะ
ยุคสมัย
ทำไมแต่คนก็มาวัดน้อยลงน้อยลงน้อยลง
ฮะฮะ
เพราะแต่ก่อนวัดเป็นศูนย์กลางสังคมทุกอย่างเนี่ย
อืม
ค่ะ
อยู่เฉยๆคนก็มาวัดอยู่แล้วพระก็ทำหน้าที่คอยสอนอำนวยความสะดวกในเรื่องการจัดงานอะไรต่างๆบ้างเท่านั้นเอง
อืม
ค่ะ
เพราะว่า สถาบันในสังคมมีน้อยโรงเรียนก็ต้องมาเรียนที่วัด
ครับ
ค่ะ
โรงหนังเอ่ยคาราโอเกะเลยก็ไม่มีจะอะไรยังไงบันเทิงบันเทิงมามาที่วัดหมด
ค่ะ
โรงแรมก็มีมีที่พักการเดินทางก็อยู่ที่วัดอะไรก็อยู่ที่วัด
อืม
อยู่เฉยๆเขาก็ต้องมาวัด
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดจนตาย แต่อยู่ๆก็มีโรงเรียนมาดึงคนมาจากวัดมีคาราโอเกะมีสถานเริงรมย์มีโรงหนังมีศาลมีโรงแรมมีอะไรดึงคนออกจากวัดไปหมด
อืม
ค่ะ
คนก็มาวัดน้อยลงน้อยลงจะเหลือมาก็คือวันสงกรานต์วันปีใหม่เทศกาลวันอื่นๆคนไม่ค่อยมาวัด
ครับ
ค่ะ
ท่านก็งงๆเอ๊ะทำไมเขาไม่มาวัด จริงๆวัดปรับตัวตามสังคมไม่ทัน คือเริ่มสื่อสารคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม ค่ะ
คนไปวัดก็ไปงานศพพนมมือเสร็จแล้วก็กลับ
อืม
ค่ะ
แต่ตั้งใจไปฟังยินธรรมจริงๆมีไม่ค่อยมาก
ครับ
เพราะว่าฟังพระเทศก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
ค่ะ
รู้สึกสื่อสารคนละคนละภาษากันแล้ว
ค่ะ
แล้วระบบการบริหารจัดการในวัดก็ยังเป็นแบบสังคมเกษตร
ค่ะ
คือรวมศูนย์ที่เจ้าอาวาส
ครับ
อืม
ทำให้ ตามการเปลี่ยนแปลงสังคมไม่ทัน
อืม
ถามว่าจะแก้แก้ยังไง จริงๆก็ต้องปรับว่าก็ต้องให้พระรู้เท่าทันสังคม ตัวหัวใจหลักก็คือการปฏิบัติธรรมเนี่ยศึกษาธรรมะนี่ต้องเป็นแกนหลักเลยนะ
ค่ะ
อย่าไปเห่อตามชาวบ้านเขาทางโลกไม่เอานะ
ครับ
ค่ะ <chuckles>
เอาพระธรรมวินัย ถ้าเอาแนวทางแก้ไขปัญหาเลยคือหนึ่ง ชวนคนมาบวชเข้าพรรษาเยอะๆ
ค่ะ
มาบวชเนี่ยเยอะๆ เพราะเมื่อคนมาบวชเยอะๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เอาเด็กมาบวชแต่เป็นผู้ใหญ่มาบวช
อ๋อครับ
ก็คือคนที่จบการศึกษามาแล้วทำงานทำการมาแล้ว
ค่ะ
พอมาบวชปั๊บส่วนหนึ่งก็จะลาสิกขาไป
ค่ะ
ส่วนมีศรัทธาก็จะอยู่ต่อไม่สึกจะมีแน่ๆเลย
ครับ
ค่ะ
มากน้อยก็มีพออยู่ต่อปั๊บคนกลุ่มนี้คือคนที่รู้เท่าทันสังคม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าตัวเองอยู่มาก่อนจบแล้ว
อืม
ค่ะ
ทำงานมาแล้วดังนั้นมาถึงปั๊บข้างนอกคิดยังไงรู้หมด
ค่ะ
มาบวชเพราะมีศรัทธาพอศรัทธาแล้วเนี่ยเพิ่มเติมความรู้พระธรรมวินัยก็จะทำให้สามารถสอนชาวบ้านได้
ครับ
อืม
เพราะว่าคุยภาษาเดียวกัน
อืม
ค่ะ ค่ะ
พระอาจารย์ครับถามอีกนิดหนึ่งในต่างจังหวัดเนี่ยคือเดิมทีตอนที่ผมยังเล็กๆอยู่เนี่ยครับผมก็จะเห็นว่าวัดเนี่ยมีจำนวนมากอ่าหมู่บ้านหนึ่งอาจจะมีสักสองวัดนะฮะแล้วแต่ศรัทธาว่าเขาจะมีการทำยังไงกันต่อไปแต่หลังๆมาเวลาเข้าไปวัดเนี่ยพระสงฆ์น้อยลงไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรกันขึ้นอันนี้อยากจะเรียนกราบถามอาจารย์นะ
เจริญพรก็อย่างที่บอกว่าแต่ก่อนชายไทยแทบจะเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมาบวชเรียนนี่ใช่ไหม
อืม
พอบวชเรียนเสร็จแล้วก็อยู่เมื่อมาบวชหมดเนี่ยเปอร์เซ็นต์อยู่สมมติว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดเป็นจำนวนก็เยอะแต่หลังๆประเพณีบวชเรียนมันเริ่มเลือนไป
ครับ อืม
บวชมั่งไม่บวชมั่งบวชทีก็ห้าวันเจ็ดวันยังไม่ทันเกิดศรัทธาก็สึกไปแล้วเนี่ย
ครับ
โอกาสจะเหลืออยู่ต่อน้อยมาก
ค่ะ
ที่ยังได้อยู่ก็คือว่าที่มาบวชตั้งแต่เป็นเณร
อืม
อาศัยเป็นช่องทางบวชเรียนจากชนบทเนี่ยแล้วก็อยู่ต่อก็ยังพอโอเคนะยังพอรักษามาได้
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าต่อมาเศรษฐกิจพัฒนาไปตอนนี้การศึกษาก็ให้ฟรีหมดแต่โรงเรียนก็แย่งเด็กกันเพราะมีการคุมกำเนิดเด็กมีน้อยนะ
อืม ครับๆ
โรงเรียนหวงเด็กนะ
ค่ะ
อืม
จบแล้วเนี่ยเมื่อเขาอยากให้ไปไหนอยากให้อยู่ที่โรงเรียนเพราะถ้าโรงเรียนเด็กน้อยลงน้อยโรงเรียนถูกยุบได้
<chuckles> ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกแห่งแย่งเด็กกัน
อืม
แล้วเด็กก็ไม่จำเป็นต้องมาบวชเรียนแล้วอยู่ต่อเรียนชั้นมัธยมในหมู่บ้านยังมีเลย
ครับ
โรงเรียนขยายโอกาสในหมู่บ้านก็เรียนได้แล้วเพราะฉะนั้นพอจบขยายโอกาสจบมัธยมต้นเป็นไงเอ่ยอายุสิบห้ามีบัตรประชาชนเข้าโรงงานได้แล้ว
อืม
ไม่จำเป็นต้องมาบวชเรียนแล้ว
ค่ะ
ผลคือคนมาบวชเป็นสามเณรน้อยลงน้อยลง
ครับ
เขาบวชสามเณรน้อยลงที่จะเหลือต่อเป็นพระแล้วไม่สึกก็น้อยลง
อืม
ค่ะ
ผลคือภาพรวมเนี่ยพระภิกษุลดลงอย่างน่าตกใจ
อืม
ถ้าปล่อยอย่างนี้ต่อไปนะอนาคตเมืองไทยเนี่ยวัดอาจจะล้างเป็นหมื่นสองหมื่นวัดเลย
โอ้โฮ
อำเภออาจจะมีวัดอยู่แค่สักสามวัดห้าวัดอย่าว่าแต่ตำบลหรือหมู่บ้านนะ
ครับ อืม
อะไรจะเกิดขึ้นน่าตกใจไหม
น่าตกใจมากครับ
น่ากลัวมากเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงต้องฟื้นประเพณีการบวช เข้าพรรษากลับมาชายไทยครั้งหนึ่งในชีวิตต้องบวชเรียน ให้ครบพรรษาเลย
อืม
ค่ะ
ต้องฟื้นตรงนี้กลับมา
ครับ
ให้ได้
อืม
แล้วครูพระสอนศีลธรรมจึงจะเต็มแผ่นดิน สอนทั้งในโรงเรียน สอนทั้งในสังคม ญาติโยมทั้งหลายไปวัดก็อุ่นใจมั่นใจได้ว่าสามารถสนทนาธรรมกับพระฟังธรรมได้หลักธรรมข้อคิด กลับมาใช้ในการครองชีวิตจริงๆ พระก็จะเป็นผู้นำทางด้านศีลธรรมให้กับสังคมได้ตามบทบาทหน้าที่เดิมที่เคยเป็นมา
ครับ
ค่ะ
เจริญพร
ค่ะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราก็ได้ฟังมุมมองนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะในปัจจุบันนี้ซึ่งก็คือมุมมองของครูพระนั่นเองค่ะที่ปัจจุบันเนี่ยท่านก็พลิกฟื้นนะคะให้ครูพระเนี่ยกลับมาทำหน้าที่เดิมให้เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมานะคะแล้วก็พระอาจารย์ยังได้ฝากไว้ด้วยนะคะถึงคุณครูที่เป็นฆราวาสนะคะว่าต้องทั้งแนะแล้วก็นำด้วยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยที่ครูพระเนี่ยท่านก็ทำได้ทั้งสองอย่างอยู่แล้วนะคะและที่สำคัญค่ะเราก็ต้องนะคะช่วยฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้กลับคืนมาแล้วก็เข้มแข็งเหมือนในอดีตด้วยค่ะ
อืม ใช่ครับ ก็ต้องฝากไว้สำหรับคนไทยทุกคนนะที่อยากจะเห็นศีลธรรมยังคงอยู่คู่กับการศึกษาเนี่ยก็ต้องมีการฟื้นฟูโดยเฉพาะเรื่องของการบวช
ค่ะ ใช่ค่ะ
เริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆก็ได้นะฮะหรือว่าวัยอาจจะเลยทำงานไปแล้วนะฮะพอจะมีเวลาว่างเอาสักพรรษาหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นผลตอบรับที่ดีเพราะศีลธรรมมันก็กลับเข้ามาอยู่จิตใจของคนไทยหลังจากที่ห่างหายกันไปพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้นะคะรายการข้อคิดรอบตัวของเราก็หมดเวลาลงอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมท่านใดนะคะถ้าอยากจะแนะนำรายการหรือว่าเขียนมาถามก็สามารถเขียนในที่ที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอในขณะนี้ค่ะ
ครับวันนี้นะครับพระอาจารย์และเราทั้งสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เจริญพร
ใช่ค่ะ
ช่วงแรกเราได้เกริ่นกันไปพอสมควรเหมือนกัน
ค่ะ
ทีนี้ก็อยากจะถามเหมือนกันว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะเรื่องของผีสางนางไม้เทวดายังคงเป็นความเชื่อที่ติดตัวคนไทยมาตั้งแต่ยุคโบราณโดยเฉพาะก็บอกว่าพื้นที่ห่างไกลเนี่ยยังคงเชื่อแล้วก็มีความที่อ่าบอกว่ามันมีจริงแล้วก็มักจะศรัทธาเรื่องนี้จริงๆเนี่ยมากกว่าศาสนาเนี่ยฮะอันนี้พระอาจารย์คิดเห็นยังไงกันบ้างครับที่ผม
อย่าไปมองว่าคนในชนบทเนี่ยเชื่อเรื่องผีมากกว่าคนในเมืองอะไรเงี้ยนะ
<laughs>
จากที่เห็นมาความเชื่อเรื่องผีสางต่างๆเนี่ยมีทุกชาติเนี่ย
ค่ะ
แล้วไม่ได้จำกัดความรู้ด้วยทางฟิสิกส์
อืม
อื้อฮือ
วิจัยทางด้านชีวะหายามาฆ่าอะไรล่ะรักษาโรคแบบแปลกๆอะไรต่างๆนานาให้สำเร็จนะต้องมาบนขอกับผี
เพาะทาง ค่ะ